Peugeot สี่ศูนย์ห้า SRI นะครับผมปี หนึ่งเก้าเก้าหก ราคาแค่หลักหมื่นมีเข้ามาให้พี่ๆได้รับชมแล้วเครื่องยนต์ใหม่มากๆนะครับผมแรงสุดแล้วในยุคนั้นครับผมตรงตามตำราทุกจุดรถไม่มีโดนมาแน่นอนราคาแค่หลักหมื่นแบบนี้พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบูมก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม คุ้มค่ากับราคาแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดรอบๆตัวรถนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคันนี้นะฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับผมนะและคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถหลักหมื่นถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะวันนี้มีรถสวยๆรถยุโรปนะครับผมราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถือว่าแรงสุดแล้วนะครับผมกับเครื่องยนต์แบบตัวใหม่ด้วยนะครับผมมาจากฝรั่งเศสเลยรถคันนี้นะครับผมกับ Peugeot สี่ศูนย์ห้า SRI นะครับผมแต่รู้สึกคันนี้เครื่องจะเป็นตัวเดียวกับ เอ็ม สิบหก เลยนะครับผมนะคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเครื่องยนต์สิบหกวาล์วแบบนี้นะครับผมสภาพคือสวยกริบ ดูรอบๆภายนอกนะครับผมคร่าวๆนะจากสภาพสีนะครับผมถ้าเอาไป ปรับสภาพทำความสะอาดสปาภายในภายนอก อยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าคนจะเอาไปปั้นสามารถเอาไปปั้นได้เลยเพราะเพิ่งยกเครื่องมาใหม่นะครับผมแต่เป็นเครื่องของ Peugeot นะครับผมนะสวยๆเลยสภาพกริบๆแรงมากๆหนึ่งร้อยหกสิบแรงมาได้เลยนะครับผมนะ คันนี้หลักหมื่นเท่านั้นเองถ้าพี่ๆสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบูมก่อนได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม นะครับผมสภาพนี้คือสวยกริบบอดี้เดิมนะครับผม แทบไม่มีโดนเลยไม่มีโดนเลยดีกว่านะครับผมกับล้อแม็กที่ให้มาแบบตรงรุ่นตรงตามตำราแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมให้พาไปรับชมรอบๆตัวรถแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมแจ้งราคาไปหรือยังแต่ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเอาไปวิ่งใช้งานได้เลยนะครับผมราคาเบาๆแบบนี้ราคาเท่ามอไซค์เลยก็ว่าได้นะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะนี่ครับดูกันที่รอบๆตัวรถก่อนเลย นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับผมและก็ล้อแม็ก ตรงรุ่นแน่นอนได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับผม คันนี้เป็นแม็กขอบสิบสี่นะ ต่างกันไม่เยอะครับ ในยุคสมัยก่อนที่จะมีตัวขอบสิบสี่ขอบสิบห้าขอบสิบสี่นี่คือตรงรุ่นเลยนะ นำเข้ามาในไทยในสมัยก่อนนะครับผม นี่ครับตัวบอดี้เดิมๆแบบนี้นะครับผมอาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดปรับสภาพนะแต่ว่าสภาพคือสวยกริบอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาไปเก็บนิดเก็บหน่อยก็สามารถใช้งานได้แล้วต้องแจ้งพี่ๆไว้ก่อนเลยว่าขายตามสภาพนะครับผมราคานี้ คุ้มค่าแล้วนะครับผม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รีบจับจองกับบูมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมดำเนินการเรื่องเอกสารต่อภาษีพรบ หรือจัดส่งให้ด้วยก็ได้เลยนะครับผมนะรีบจับจองเข้ามาก่อนนี่ครับคร่าวๆนะให้ดูแบบคร่าวๆนี่ครับรวดเร็วรวดเร็วกันเลย ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวรถยุโรปผมเองก็ยังไม่เก่งนะต้องศึกษาเยอะพี่ๆสามารถติชมกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคเปิดฝาท้ายให้ดูเล็กน้อยนี่ครับผมเปิดง่ายๆนะกดปุ่มเปิดไม่เหมือนรถแบบญี่ปุ่นนะครับผมนี่กดปุ่มเปิดตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับตัวบอดี้เนี่ยเดิมแน่นอนนะครับผมไม่มีโดนมาพยายามให้พี่พี่ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับผมเหมือนมารับชมด้วยตนเองนะดูความสวยงามความคมนะครับผมสัดส่วนโค้งเว้าเหลี่ยมสันตัวหัวน็อตตามซอกต่างๆซีลยางนะครับผมเพื่อได้มั่นใจว่ารถไม่มีโดนนะตัวไฟท้ายก็แบบคลาสสิกครับผมแบบนี้เลยโอ้ขออนุญาตปรับกล้องสักเล็กน้อยนะครับผมนี่สภาพสวยๆกริบถือว่ายังคลาสสิกอยู่นะครับผมไม่ตกยุคตกสมัยถ้าเอาไปเก็บเพิ่มเติมผมว่าหล่อแน่นอนใช้งานในเมืองได้สบายๆเลยนะครับผมนี่ครับบริเวณด้านข้างถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็นตัวโครเมียมรอบคันนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเกมดูฝั่งห้องผู้โดยสารสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนี่ภายในนะครับผมเห็นด้านนอกไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าภายในคือนั่งสบายมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom นะครับไม่ติดเลยนะผมลองนั่งมาแล้วและที่สำคัญได้เป็นเบาะหนังด้วยสีดำแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยขาดนะครับสภาพใหม่กิ๊บนั่งสบายๆนะครับผมนี่ครับเขาจะเปิดด้านหลังได้ด้วยนะไปถึงฝากระโปรงด้านหลังเลยตัว Peugeot นะครับผมที่พักแขนมีให้แบบนี้พับเก็บได้ตามปกติเบลมีมาให้ครบๆใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคมาดูฝั่งคนขับบ้างดีกว่านะครับจริงๆฟังก์ชันไม่มีอะไรเยอะนะตัว Peugeot แต่ว่าด้วยความแรงของตัวรถก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วของเครื่องยนต์นะแล้วก็ตัวบอดี้ที่ดูคลาสสิกนะครับผมไม่กลมไม่เหลี่ยมนะก็ถือว่าครอบคลุมนะครับผมเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนี่แอบดูสปอร์ตนิดนึงนะครับผมแต่ก็ยังนั่งสบายนะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้พวงมาลัยเดิมตรงรุ่นนะครับผมตรงตามตำราของ Peugeot เลยนะครับแบบนี้รอยถลอกแตกลายงาแทบไม่มีนะครับถ้าพี่ๆมาจับจองกับบูมเดี๋ยวบูมทำความสะอาดปรับสภาพให้เลยนะครับผมโอเคดูบริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับด้านหน้ามีแอร์แล้วก็วิทยุแบบตรงรุ่นนะจริงๆจะมีตัวปิดบังวิทยุด้วยนะครับผมซ่อนไว้นะแต่อันนี้ไม่มีนะครับผมแต่ก็สวยงามครับผมตามสภาพนะระบบไฟไม่ต้องไปเดินใหม่เลยใช้งานได้ตามปกติเอกสารครบถ้วนพร้อมโอนนะครับผม นี่ครับถ้าเป็นสมัยนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนวูดนะ สวยๆเงาๆแบบนี้ นี่ครับดูกันที่ห้องเครื่องนะครับผมหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผมนิ่งๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์ใหม่มากๆบอกเลยครับผมยกเครื่องใหม่มาให้นะครับผมเฉพาะเครื่องก็ คุ้มค่าแล้วนะเครื่องกับ body นี่คือเกินราคาแน่นอนนะครับผม ดูได้เลยนะครับผมโลโก้ชัดเจนนะครับแผ่นเบรกอ่านได้ตามปกติรถโอนได้นะครับถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะ รับประกันเลยครับ เพราะตอนนี้มีเรื่องของสคบมาควบคุมนะครับผมรถย้อมแมวไม่มีเอามาขายแน่นอนนะถ้าพี่ๆจะซื้อไปปั้นหรือว่าซื้อไปเก็บสะสมก็ได้นะครับคันนี้หรือวิ่งใช้งานก็ใช้งานได้ตามปกติช่วงล่างก็ไม่มีปัญหาและ Peugeot เป็นรถที่รอบจัดมากๆนะครับผมถ้าเป็นสมัยนี้ก็ เหมือนโตโยต้าเลยนะครับผมเพราะผมเองก็ใช้โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ แบบนี้เลย นะครับตัวไฟหน้า ก็ถือว่าโคมใสอยู่ไฟมุม อะไรก็หาไม่ค่อยยากนะครับผมก็ยังหาได้อยู่นะไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีมาให้ เดี๋ยวลองปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูสักเล็กน้อยแล้วกันให้ดูกันแบบเต็มๆครับผมพอปิดฝากระโปรงแล้ว จัดทรงมาสวยแน่นอนนะครับผมแบบนี้ สามารถเอาไปแต่งซิ่งได้ใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ ก็ถือว่าภายในก็ยังหรูหรานั่งสบายนะครับผมแบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมให้พี่ๆดูกันแบบรวดเร็วนะครับ แบบนี้เลย ถ้าพี่ๆสนใจมาดูรถด้วยตัวเองครับผมผมอยู่กรุงเทพนะ ถ้าพี่ๆตั้งใจจะมาหาผมเดี๋ยวผมพาทดลองขับ แล้วก็รับชมรถกันแบบเต็มที่เลยนะครับผมนะอยู่กรุงเทพโทรหาบูมได้เลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามหรือ สนใจจับจองเข้ามาก่อนก็ได้ครับสำหรับ Peugeot คันนี้นะครับผมสี่ศูนย์ห้าปี เก้าหกนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคานี้คุ้มมากนะเฉพาะเครื่องก็คุ้มแล้วผมบอกเลยนะและได้ body เดิมที่ไม่โดนด้วยนะครับผมโอเคอย่าลืมจับจองกับบูมนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม รถหลักหมื่นถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้ ต้องบอกตรงเลยนะรถยุโรปไม่เก่งจริงๆนะครับผมนะ แต่ว่าก็สามารถคัดสรรมาให้พี่ๆได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม รถเข้าใหม่ราคาหลักหมื่นจะเป็นคันไหน ฝากติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม